COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เฝ้าเดี่ยวของวันที่ 28/12 มาระโกบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 16 พระเยซูทรงลุกขึ้นเสด็จออกจากที่นั่นไปยังเขตแดนแคว้นยูเดีย และเลยไปอีกถึงฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน และฝูงชนมาหาพระองค์อีก พระองค์จึงตรัสสั่งสอนพวกเขาตามที่พระองค์ทรงกระทำเสมอ ฟาริสีบางคนมาทดลองพระองค์ทูลถามว่าการที่ชายจะหย่าภรรยาของตัวเองนั้นถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่ พระองค์ตรัสถามเขาว่าโมเสสบัญญัติไว้อย่างไร เขาตอบว่าโมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าและปล่อยเธอไป พระเยซูตรัสเขาว่า โมเสสเขียนบัญญัติข้อนั้นเพราะใจของท่านดื้อดึง แต่เดิมเมื่อสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นชายและหญิง เพราะเหตุนี้ชายจึงละบิดามารดาไปผูกพันกับภรรยาและเขาเป็นเนื้ออันเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไป แต่เป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์พรากออกจากกันเลย เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วพวกสาวกทูลถามพระองค์อีกถึงเรื่องนั้น พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าถ้าใครหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ คนนั้นก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาเดิม และถ้าผู้หญิงจะหย่าสามีของตนแล้วไปมีสามีใหม่ นางก็ทำผิดประเวณี ขณะนั้นมีบางคนพาเด็กเล็กๆมาหาพระองค์เพื่อจะให้พระองค์สัมผัสตัวเด็ก แต่ พวกสาวกห้ามไว้เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอพระทัยตรัสกับเขาว่า จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเราอย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นอย่างคน อย่างพวกเขา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าใครที่ไม่ยอมรับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆจะเข้าในแผ่นดินนั้นไม่ได้แล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเล็กๆเหล่านั้นวางพาดบนเขาแล้วอวยพรพวกเขา เรื่องแรกที่ เรามาพิจารณากัน ตอนเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยฟาริสีบางคนมาทดลองพระเยซู แล้วก็ สอบถามเรื่องของการหย่าร้าง และเขาอ้างว่าโมเสส ได้ อนุญาต นะครับพระเยซูจึงถามเขาว่า ไอ้ที่โมเสส เขียนนั้นเนี่ยเขียนว่าอะไร ก็บอกว่าให้ทำหนังสือหย่าแล้วปล่อยเธอไป พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าโมเสสเขียนบัญญัตินั้นเพราะใจของพวกท่านดื้อดึง สังคมในเวลานั้นเนี่ยสังคมที่ชายค่อนข้างเป็นใหญ่ ผู้หญิงมีสิทธิ์มีเสียงค่อนข้างน้อยมาก นะครับ จริงแล้วเนี่ย การหย่าร้างมันมาจากเหตุผล ของใจที่แข็งกระด้าง ใจที่แข็งกระด้างเรื่องอะไร คือเรื่องของการที่อาจจะมี ปากมีเสียงกัน แล้วไม่เป็นที่พอใจ หรือ อาจจะเกิดการเปรียบเทียบ และเกิดความ ไม่พอใจ หรือ การใช้ชีวิตโดยปราศจากการให้อภัย มองที่ตัวเองเป็นหลัก เอาตัวเองเป็นใหญ่ นะครับ แล้วก็ ต้องการที่จะกำจัดอีกฝ่ายหนึ่งไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายหญิงไป นะครับซึ่งจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่ น้ำพระทัยของพระเจ้า ในดั้งเดิมเลย พระเยซูจึงสอนตรัสตอบพวกเขาว่าโมเสสเขียนเพราะท่านดื้อดึง แล้ว เมื่อเดิมนั้น พระเยซูได้กลับมาถึง จุดตั้งต้นของการสร้างมนุษย์ ว่าพระเจ้าสร้างเป็นชายและหญิง น้ำพระทัยของพระองค์ไม่ได้ต้องการให้มีการหย่า แต่เป็นผู้อุปถัมภ์กัน ตลอดชีวิตนะครับปฐมกาลบทที่1ข้อที่27เนี่ยบอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์เป็นชายและหญิง บทที่2ข้อ24เนี่ย ก็พูดถึงเรื่องของเขาจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน นะครับนั่นหมายความว่าพระเจ้าต้องการให้เกิดความผูกพันกันไปตลอดชีวิต การหย่าร้างไม่ได้เกิดจาก ถ้าไม่ได้เกิดจากการ เล่นชู้ ก็ไม่สามารถจะทำการหย่าร้างได้ ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่32เนี่ย บอกไว้อย่างนี้บอกว่า เราบอกกับท่านทั้งหลายว่าถ้าใครจะหย่าภรรยา เพราะเหตุอื่นนอกจากการมีชู้ คนนั้นก็เป็นเหตุให้หญิงนั้นผิดศีลล่วงประเวณี และถ้าใครแต่งงานกับหญิงที่หย่าแล้วนั้น คนนั้นก็ผิดประเวณีด้วย นะครับ นั่นเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่พระเยซูต้องการที่จะ ชี้ให้เห็นว่า น้ำพระทัยดั้งเดิมของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ต้องการ ให้มีการหย่าร้าง แล้วการหย่าร้างที่ ไม่มีเหตุผลสมควร ถือเป็นการหย่าร้างที่สนับสนุนให้อีกฝ่ายไป ผิดประเวณี นะครับ ใน1โครินธ์บทที่ 7 ข้อ 10 ถึง 11เนี่ยบอกว่าส่วนคนที่แต่งงานแล้วข้าพเจ้าขอสั่งไม่ใช่ข้าพเจ้าสั่งเองแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าบัญชาว่า อย่าให้ภรรยาแยกสามีแต่ถ้าแยกจากสามีแล้วก็อย่าให้นางแต่งงานใหม่ หรือไม่ก็ให้นางคืนดีกับสามีและอย่าให้สามีหย่าภรรยาเลย เห็นไหมครับว่า ความคิดของพระเจ้าเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยพระเจ้าต้องการจะสร้างเป็นคู่อุปถัมภ์ไปตลอดชีวิตนะครับดังนั้นเองเนี่ยเรื่องของการหย่าร้างไม่ควรจะมีเกิดขึ้น ใน สังคม ของผู้เชื่อ นะครับ เพราะมันไม่มีเหตุอันควรอันใดเลย นะครับยกเว้นว่า ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปทำผิดล่วงประเวณีแต่ถึงขนาดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่มีบาปอันใดที่ไม่ถึงกับให้อภัยได้ ถ้า ให้อภัยไม่ได้จริงๆก็อย่าแต่หย่าแล้วก็ไม่ควร จะ แต่งงานใหม่ นะครับ หรือ ถ้า ฝ่ายที่ผิด นะครับฝ่ายที่ผิดไม่ควรจะแต่งงานใหม่แต่ถ้าฝ่ายที่ถูกเนี่ย อาจ จะแต่งงานได้ใหม่ได้แต่ก็ไม่ควร นะครับ ประเด็นต่อมานอกจากเรื่องหย่าร้างแล้ว ในข้อ 13เนี่ย มีคนพาเด็กๆมาหาพระองค์ และสาวกก็ห้ามไว้ พระเยซูก็ ไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับก็บวกกับพวกสาวกว่า ให้เด็กๆเข้ามาเถอะอย่าไปห้ามเขา เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าก็เป็นของคนพวกนั้น พระเยซูใช้เรื่องนี้มาสอนสาวกว่า ใครที่ไม่ยอมรับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆจะเข้ามาในแผ่นดินไม่ได้ นั่นคือจิตใจที่จะต้องถ่อมลง และยอมให้ พระเจ้า เป็นหนึ่งในชีวิตของเขา ต้องถ่อมใจลง และยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดและยอมรับความบาปของตัวเอง นะครับซึ่งสังคมในเวลานั้นหลายหลายครั้ง เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักการศาสนาเนี่ยก็จะเย่อหยิ่งคิดว่าตัวเองถือตามธรรมบัญญัติและก็สูงส่งกว่าคนอื่นและไม่ได้กลับใจใหม่จริงๆ นะครับ พระเจ้าต้องการ คนที่ถ่อมลง การเข้าแผ่นดินของพระเจ้าจะต้องผ่านกระบวนการของการ กลับใจใหม่และยอมรับการช่วยเหลือจากพระเจ้า นะครับ เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่น้ำพระทัยดั้งเดิมของพระองค์นั้นพระองค์ทรงต้องการที่จะสร้างครอบครัว ให้เป็น เฉพาะ ของหญิงและชายคู่หนึ่งคู่ใดเท่านั้น พระองค์เจ้าพระองค์ไม่ได้มีน้ำพระทัยให้หย่าร้าง ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงให้ชีวิตครอบครัวของเราเอง ได้แข็งแกร่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงให้เราได้จำเริญขึ้นในทางของพระเจ้า มีผลของพระวิญญาณ อันหนึ่งก็คือเรื่องของการให้อภัย ความรักที่ทนนานพระองค์เจ้าที่เราทั้งหลายสามารถที่จะประคับประคองครอบครัวและจำเริญขึ้นในความรัก ของพระเจ้าได้ พระองค์เจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เองทรงสอนและให้หลักการนิรันดร์ไว้เพื่อชีวิตครอบครัวจะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุข ในระยะยาว เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์เองทรง เป็นแบบอย่างของการถ่อมพระทัย และผู้ใดก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจนั้น เขาเองก็จะได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างมากมายและ ชีวิตของเขาก็จะ จำเริญขึ้น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่ง ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน